ค่ะ คุณพ่อ หนูอยากถามว่า คุณแม่เป็นโรคไตนี่อยู่ขั้นที่เท่าไหร่ค่ะ
แต่ก่อนนั้นอยู่ขั้นที่5
ค่ะ
แต่จะได้ฟอกอย่างเดียวหมอให้ฟอกอย่างเดียว ต่อมานี่มากินอันยาโสมนี่ก็เลย ได้ อยู่ประมาณ15 มื้อ ไปตรวจอยู่อันดับ3บัดนี้ต่อมานี่เดี๋ยวนี้อยู่อันดับ2
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่อันดับ2
ค่ะ
สิบ่ได้ฟอกแล้ววันต่อไป
บ่ได้ฟอกแล้ว
ไตดีขึ้นแล้วหมอว่า
ค่ะ
ไปตรวจหมอก็ว่าไตดีขึ้นแล้วโอ้ ยายนี่คือไตดีเร็วจังว่า
อืม
แต่ว่าหมอก็แจ้งหัวอยู่เด้
ค่ะ
อยู่อันดับ5นี่เป็นหยังคือยัง ขึ้นดีไว้แท้
ค่ะ ท่านพอลีน่านี่สามชุดนี่ได้โดนปานใดพ่อ
ก็ ประมาณปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่งเบิดสามชุด
ครับ เบิดสามชุด
ค่ะ เบิดบ่ถึงหมื่นนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็คิดว่าดีดีคักแล้วมันต่อไป กับไตกับอันเบาหวานแล้วก็บ่ขึ้นบ่ลง
ค่ะ
ก็อยู่ระดับเดียว
บ่
ขึ้นก็ขึ้นแค่15 13จังซี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
115 113อยู่นี่
ค่ะ
น้ำตาลก็ได้
ถือว่าปกติเนาะพ่อ
ถือว่าปกติครับ
ค่ะ
ว่ามันโอ้ยว่ามัน ถอดเสียนออกจากตีนเจ้าของพุ่นเหรอไป
โอ้ค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะพอลีนา
ผมว่ากับว่าสุดยอดแล้วครับ
ค่ะ
อันไตนี่คือกัน เดี๋ยวนี้ ที่ไปตรวจอีกเมื่อวันที่25เอา23
ค่ะ
เดือนนี้แหละ แล้วก็รู้อีก
แล้วก็รู้ผลอีกเนาะเดี๋ยวหนูสิมาติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับ ครับ
ก็ถือว่าคุณแม่นี่อาการดีขึ้นหลาย หลังจากที่ทานสมุนไพรของเฮาพอลีน่าอย่างเดียวแม่นบ่คะพ่อ
ครับ
ค่ะ
กินแต่อันนี้ละ
ค่ะ
ไม่ได้ไปกินอันอื่นกับยาโรงพยาบาลเพราะว่ามันมีหลายโรคมีพาร์กินสันสมองฝ่อ
ค่ะ
แล้วก็ ไอ้ความดันเรานั่นละตอนนี้ละ
ความดันกับปกติแม่นบ่ค่ะ
ปกติแล้วเดี๋ยวนี้ความดันนี่
ค่ะ
ให้ว่าบ่ไปตรวจน้ำใดกับความดันปกติ
ค่ะ
ไปตรวจน้ำดันกับความดันกับปกติอยู่
ค่ะ
บ่มีขึ้นคือเขา
ค่ะ
เขาเจ้านี่มีแต่ขึ้น เพราะว่ากินยานี่เพิ่มลงไปนี่ ความดันก็ลดไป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 อยู่ปกติเมื่อ ไตก็กำลังแล้วเดี๋ยวนี้กำลังที่ดีแล้ว
ค่ะ
อยู่ดับสองนี่ผมก็ว่ามันสุดยอดแล้วนะ
สุดยอดแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ แนะนำให้ผู้เพิ่นเป็นไตได้นั่นแน่พ่อ
อันผู้เป็นไตก็ให้กินอันนี้เด้อ กินยาโสมเฮานี่ล่ะ ยายนี่แล้วก็ว่ามันสุดยอดแล้วว่ามันสิได้ นั่นแล้ว หมอสั่งให้ล้างแล้วล้างไตแล้วฟอกไตแล้ว วันนี้ไม่กินโสมเฮานี่แหละก็เลยบ่ได้ฟอกแล้วเดี๋ยวนี้อยู่อันดับ 2แล้วนี่ขึ้นมาอยู่อันดับ2แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวันที่23นี่สิไปตรวจอีกสักสิว่าจังไดอีก
ค่ะก็ถือว่าดีขึ้นหลายเนาะค่ะ
แต่ว่าเรา ครับเราก็บ่จุ่มปวดแอวเราก็บ่จุ่มปวดอันนี้เด้ เดี๋ยวนี้ จะกินยานี่เฮานี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าโอ้ว่ามันคักยนละไป
ค่ะ
นี่แล้วเบิ่งเอาโลดผู้อันกินรุ่นก็ได้เบิ่งย่ายโลดนี่ ตะกี้เราก็ว่ามันเล่านั่นล่ะสิไป
ค่ะ
เราก็ให้เราอยู่ดีมีแห้งเถอะ หน้าตาเราก็ มันคือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้สดใสขึ้นแล้ว ตะกี้ว่ามันไปทางเขาแล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วก็หน้าชื่นตาบานขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้ เป็นกว้างพุ่น
ยิ้มใส่กล่องหน่อยคุณยาย
ยิ้มให้เพื่อนแน่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ